ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี กระผมขออนุญาตท่านประธาน ใช้โอกาสนี้ในการชี้แจง การอภิปรายของเพื่อนสมาชิก ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้อภิปรายเป็นระยะเวลากว่า1 วันแล้ว แม้ว่าท่านรองนายกสุเทพเทือกสุบรรณ จะได้ชี้แจง ต่อเหตุการณ์ที่เป็นรายละเอียดและการปฏิบัติการ ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่ผมจะต้อง ได้ชี้แจงถึงภาพรวมของเหตุการณ์ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจอย่างชัดเจน ถึงสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมกันนี้ก็ขอกราบเรียนท่านประธานว่า จำเป็นจะต้องใช้ภาพฉาย ทั้งที่เป็นภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว ซึ่งได้มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อกล่าวหาที่สมาชิก ฝ่ายค้าน ได้กล่าวหาผม ได้กล่าวหาท่านรองนายกสุเทพ บางครั้งก็กล่าวหาไปถึงคณะรัฐมนตรี หรือกองทัพ เป็นข้อหาที่ร้ายแรงมากครับ เป็นข้อหาซึ่งหากเป็นจริง แน่นอนที่สุดครับพวกกระผมก็ไม่ควรที่จะยืนอยู่ตรงนี้ และการกล่าวอ้างสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับแนวความคิดแนวทางการทำงานทางการเมือง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน ผมถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก สำหรับนักการเมืองในวิถีทางประชาธิปไตย ไม่ใช่เฉพาะแต่ท่านแหละครับ ถ้าผมเป็นอย่างที่ท่านพูด ผมก็ไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงซึ่งผมขอยืนยันได้ว่า ตลอดระยะเวลาของการทำงานทางการเมืองที่ผ่านมาของผม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่มีความยากลำบากที่สุด ในการตัดสินใจในการบริหารราชการแผ่นดินของผมนั้น ผมตระหนักเสมอครับ ว่าสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือเราต้องรักษาหลักการของบ้านเมืองชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ผมจำเป็นที่จะต้องเท้าความกราบเรียนท่านประธานเพื่อให้เห็นภาพว่า สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของเหตุการณ์นี้เนี่ย บางทีถ้าเรามาตัดตอนอยู่เฉพาะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นภาพที่แท้จริง บางครั้งก็มีการพูดถึงเฉพาะเหตุการณ์วันที่ 19 พฤษภาคม หรือเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนหรือกรณีใดกรณีหนึ่ง แต่ผมต้องยืนยันว่า เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน นั่นไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งลุกลามมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นานพอสมควร อยู่ที่ความเห็นของแต่ละฝ่ายครับ ว่ามันเริ่มต้นที่จุดไหนอย่างไร บางฝ่าย ก็ขุ่นข้องหมองใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 19 กันยายน 2549 เพราะเกิดการปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งพรรคการเมืองและนักการเมืองในวิถีทางประชาธิปไตยนั้น ย่อมไม่เห็นด้วย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 19 กันยา แต่บางฝ่าย ก็มองว่าความขัดแย้งทางการเมืองก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น จากการที่มีรัฐบาลหรือผู้นำ ซึ่งก็ได้มีการละเมิดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 2540 ในหลายต่อหลายเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่มีการอภิปรายกันในครั้งนี้ก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของประชาชนในหลายต่อหลายกรณี มีการกล่าวหาผมรุนแรงถึงขนาดที่ว่า เป็นผู้นำประเทศในยุคซึ่งประชาชนต้องมาเสียชีวิต มากที่สุด ผมก็กราบเรียนว่าการเสียชีวิตของประชาชนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ถามว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมีปัญหาเช่นนี้ไหมมีครับ ถามว่าก่อนการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นที่ตากใบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรือเซะ ถามว่าเป็นการปฏิบัติการของ รัฐบาล โดยตรงหรือไม่ ประชาชนเสียชีวิตหรือไม่ ไม่นับอีกเป็นพันศพนะครับ จากนโยบายฆ่าตัดตอน ซึ่งได้มีการศึกษา แล้วก็ยังมีแนวทางของการดำเนินการตามกฎหมายที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วย แต่ทั้งหมดเนี่ย จะผิดจะถูก ก็ต้องมีการพิสูจน์กัน เกิดเหตุการณ์ที่ตากใบ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนายกทักษิณนะครับ ก็พูดชัดเหมือนกันบอกว่าในมุมมองของท่านท่านบอกว่าท่านรักษากฎหมาย จะผิดจะถูกก็ต้องตรวจสอบ และท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่แสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกหรือการตัดสินใจทางการเมืองโดยเด็ดขาด อันนี้ก็อยากจะกราบเรียนให้เห็นว่าทุกยุคทุกสมัยก็จะมีเรื่องในทำนองนี้ แต่กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในส่วนของการชุมนุมของพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็มีการไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ 14 ตุลา 6 ตุลา 17 พฤษภา ผมให้ความสำคัญ กับเหตุการณ์เหล่านี้ในประวัติศาสตร์มาโดยตลอด และผมก็เห็นตรงกับที่ท่านเห็นนะครับ ว่าถ้ารัฐมีเจตนาในการที่จะใช้กำลัง แล้วคิดว่าการใช้กำลังเนี่ยจะเป็นวิธีการในการเอาชนะคะคานทางการเมือง สามารถที่จะปราบปรามประชาชนและนำไปสู่ความสงบได้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมทราบดี ผมตระหนักดี และผมกล้ายืนยันว่า ถ้าเหตุการณ์ตั้งแต่เดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มี กองกำลังที่ติดอาวุธ ผมมั่นใจครับว่า จะไม่มีการสูญเสียชีวิต ซึ่งผมจะได้กราบเรียนท่านประธานในรายละเอียดต่อไป แต่ก่อนจะลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้เห็นเนี่ย ผมต้องย้ำอีกครั้งว่า ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในทางการเมืองนั้นมันมีมาตั้งแต่ก่อนปฏิวัติรัฐประหาร หลังปฏิวัติรัฐประหาร แล้วต่อมาก็มีรัฐบาลที่มาจากสภาชุดนี้อีก2ชุดนายกรัฐมนตรีอีก2ท่าน ก็เกิดเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเช่นเดียวกัน วันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยครับ ยังไม่ทันรับตำแหน่งเลยครับเพียงแค่ลงมติในสภาแห่งนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครัฐบาลหลายท่าน จะออกไปจากสภาแห่งนี้หลังการลงมติ ยังต้องเผชิญ กับมวลชน ซึ่งมีการพยายามที่จะทำร้าย โดยการขว้างปาสิ่งของแม้กระทั่งที่จะจุดไฟเผา รถที่ออกไปจากสภาแห่งนี้ ผมถึงทราบตั้งแต่วันแรกครับ ว่าปัญหาเรื่องความแตกแยกเป็นปัญหาใหญ่ และผมก็ได้พยายามทุกวิถีทางในการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าหลายครั้งหลายหนแม้กระทั่ง ในหลายกรณีซึ่งทำให้ถูกตำหนิติติงจากหลายๆฝ่าย